สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ทางตำรวจหางโจวของจีน ได้จัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับผลสรุปคดีการหายตัวไปของนางไหลฮุยลี่ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่เขตเจียงกังเมืองหางโจว วันนี้เราจะมาไล่เลียงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกัน ซึ่งคดีนี้ตัวเอกคือไหลฮุยลี่ ซึ่งในปีนี้มีอายุ ห้าสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร มีรูปร่างสมส่วนก่อนเกิดเหตุ เธอทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดในสำนักงานบัญชีดีลอย ในศูนย์การเงินหางโจวผิงอัน เป็นคนงานถูกจ้างกลับมาหลังจากเกษียณอายุแล้ว ซึ่งได้รับเงิน สี่พัน กว่าหยวนต่อเดือน และยังมีเงินบำนาญ เธอแต่งงานแล้วสองครั้ง เธอมีลูกสาวหนึ่งคนกับสามีคนแรกที่ชื่อว่านายหยู หลังจากหย่ากันแล้ว ศาลตัดสินให้ลูกสาวคนโตอยู่ในความดูแลของนายหยูในปี สองพันแปด นางไหลฮุยลี่ก็ได้แต่งงานกับสามีคนที่สอง ซึ่งมีชื่อว่านายสี่กัวลี่ หลังจากแต่งงานทั้งคู่มีลูกสาวอีกหนึ่งคน ครอบครัวสามคนได้พักอาศัยอยู่ที่ชุมชนซันเป๋าเป่ยยวน เขตเจียงกัง เมืองหางโจว ห่างจากสถานที่ทำงานของนางไหลฮุยลี่ประมาณ สอง กิโลเมตร ก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวัน นั่นก็คือช่วงเช้าของวันที่ สี่ กรกฎาคมนางไหลฮุยลี่กับสามี นายสีกัวลี่ ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลกาชาดหางโจว ซึ่งนายสีกัวลี่ได้ไปถอนฟัน ส่วนนางไหลฮุยลี่จำเป็นต้องไปรับยาเป็นประจำ เนื่องจากมีความดันโลหิตสูง ช่วงบ่ายหลังจากทั้งสองคนกลับมาถึงบ้าน และได้ทานอาหารแล้ว นายสีกัวลี่ผู้เป็นสามีก็ได้ไปดูบ้านใหม่ที่กำลังทำการตกแต่งอยู่ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น นางไหลฮุยลี่พร้อมลูกสาวคนเล็กของเธอ ถูกกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของที่พักได้มีการบันทึกไว้ สองแม่ลูกมีการพูดคุยหยอกล้อเล่นกัน ในมือยังถือหนังสือและขนมเค้กที่เพิ่งซื้อมา ซึ่งก่อนเกิดเหตุนั้นเป็นวันเกิดของลูกสาวคนเล็ก คืนนั้นคนในครอบครัวได้ร่วมกันทานข้าวและเป่าเค้กกันที่บ้าน จากนั้นเข้านอนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม ตามคำให้การของนายสี่กัวลี่สามีเธอ ตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เขาได้ลุกมาเข้าห้องน้ำ พบภรรยายังหลับสนิทอยู่บนเตียง ต่อมาในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ในเวลาตีห้าครึ่งหลังจากที่เขาได้ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าภรรยาของเขาได้หายตัวไปแล้ว เขาไม่ได้คิดอะไรมากในตอนแรก เขาคิดแค่ว่าภรรยาของเขาอาจจะออกไปข้างนอก สักพักก็คงจะกลับมา ต่อมาตลอดทั้งวันของวันที่ ห้า กรกฎาคม นางไหลฮุยลี่ก็ยังไม่ปรากฏตัว และยังไม่สามารถติดต่อได้ด้วย ถึงวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคม นางไหลฮุยลี่ก็ยังไม่ได้ไปทำงาน ผู้รับผิดชอบของทางบริษัทก็ได้โทรหานายซีกัวลี่เพื่อถามหาเธอ ต่อมาในช่วงเวลา สองทุ่มของวันที่ หก กรกฎาคม หลังจากที่นางไหลฮุยลี่ได้หายไปเกือบ สี่ สิบ ชั่วโมง คนในครอบครัวเธอถึงได้โทรแจ้งตำรวจ แต่มีประเด็นที่น่าสังเกตก็คือ คนที่โทรแจ้งตำรวจไม่ใช่สามีของนางไหลฮุยลี่ แต่กลับเป็นลูกสาวคนโตและหลานชายของเธอ หลังจากทางตำรวจได้รับแจ้งความ สิ่งแรกที่ทางตำรวจได้ทำคือตรวจดูกล้องวงจรปิดของเขตชุมชน ตำรวจและครอบครัวเธอได้ใช้เวลาประมาณ สาม วันเต็มๆ เพื่อดูกล้องวงจรปิดทุกตัวอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบแม้แต่เงาของเธอต่อมาทางตำรวจยังทำการตรวจค้นพื้นที่สาธารณะบางส่วนของชุมชน อาทิเช่น พื้นที่จอดรถชั้นใต้ดิน ชั้นดาดฟ้าเป็นต้น รวมกระทั่งยังได้ดูดน้ำของสระน้ำในสวนขนาดเล็กที่ห่างจากชุมชนประมาณ สองร้อย เมตรด้วย ตำรวจยังดำเนินการตรวจสอบแบบเคาะประตูตามบ้านของผู้อยู่อาศัยทุกคนในชุมชนด้วย รวมถึงตู้เย็น ตู้เซฟ พื้นที่ทุกแห่งก็ถูกตรวจค้นทั้งหมด แต่ร่างเธอก็เหมือนกับไอน้ำที่ระเหยหายวับไปจากห้องนอนของบ้านเธอเองสามีของนางไหลฮุยลี่ได้อ้างว่าเมื่อบ่ายวันที่ หก กรกฎาคม เขาเคยได้รับยาสำหรับรักษาอาการนอนไม่หลับของภรรยาที่ได้สั่งซื้อมาทางออนไลน์ ในขณะที่เขาได้ทำการค้นหาของใช้ของภรรยาในซีกัวลี่ พบว่าช่วงเวลาที่ภรรยาหายตัวไปนั้น เธอไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าตังค์ กุญแจ เสื้อกันหนาว หรือของอื่นๆไปด้วย ในบ้านมีเพียงชุดนอนสายเดี่ยวสีน้ำตาลตัวเดียวเท่านั้นที่หายไป รวมถึงรองเท้าสีดำอีกคู่หนึ่งหากว่าตอนที่นางไหลฮุยลี่หายตัวไปนั้น เธอใส่แค่เพียงชุดนอนแล้วก็รีบร้อนออกไป เธอก็น่าจะใส่แค่รองเท้าแตะในบ้านสิ แต่ถ้าหากว่าเธอตั้งใจที่จะออกจากบ้าน และใส่รองเท้าคู่ที่ใส่ออกนอกบ้านได้ แล้วทำไมเธอถึงต้องใส่ชุดนอนสายเดี่ยวออกไปข้างนอกด้วยล่ะ เธอควรจะใส่เสื้อคลุมด้วยสิ ถึงจะถูก ที่ชุมชนของนางไหลฮุยลี่ บริเวณประตูทางทิศตะวันออก ทิศเหนือ และที่จอดรถชั้นใต้ดิน ล้วนมีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้มากมาย และมีคนเข้าเวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประตูทางทิศตะวันออกเป็นประตูที่ใกล้กับบ้านของนางไหลฮุยลี่มากที่สุด ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมากกว่า เจ็ด หรือ แปด ตัว หากว่าเธอเดินออกจากลิฟต์ เธอก็จะถูกถ่ายภาพโดยกล้องในลิฟต์แน่นอน หรือว่าเธอจะเดินออกทางบันได ก็น่าจะถูกกล้องวงจรปิดบริเวณบันไดบันทึกภาพไว้ได้ หลังจากผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย และผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาได้ทำการตรวจสอบและพบว่าบริเวณชั้นหนึ่งมีช่องทางเดินที่มืดไม่มีไฟ สามารถหลีกเลี่ยงกล้องวงจรปิดแล้วเดินออกไปถึงข้างนอกได้และทางเดินออกตรงนี้เป็นจุดบอดของกล้องวงจรปิดด้วย หากว่ามีการขึ้นรถจากจุดนี้ก็จะสามารถหลบเลี่ยงการบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดและออกจากชุมชนได้ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ได้มีผู้สื่อข่าวมาที่บ้านของเธอ ได้ทำการสัมภาษณ์นายซีกัวลี่สามีเธอ และคุณเหมาซึ่งเป็นหลานชาย จากกรณีคดีการหายตัวไปจากบ้านตัวเองอย่างแปลกประหลาดนี้ ทำให้ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วไปทั่วประเทศในขณะเดียวกัน ชาวเน็ตบางคนก็ได้สังเกตเห็นว่านายซีกัวลี่มีปฏิกิริยาที่ผิดปกติบางอย่าง ดูจากการสัมภาษณ์ สามีของนางไหลฮุยลี่ดูไม่มีความกังวลใจเลย แต่ที่ทำให้ทุกคนงงที่สุดก็คือ ในตอนเช้าช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่ง ตอนที่เขาตื่นมาแล้วพบว่าภรรยาของเขาไม่ได้นอนอยู่ด้วยนั้น เขาได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านี่เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอแต่เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามกลับไปว่า แล้วก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่ สี่กัวลี่ตอบว่าไม่เคย และนี่ก็เป็นคำพูดก่อนและหลังที่ไม่สอดคล้องกัน ตามคำให้การของผู้คนที่พักอาศัยอยู่ในชุมชน พวกเขารู้สึกว่าสองสามีภรรยามีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่กี่วันก่อนที่นางไหลหุยลี่จะหายตัวไป ทั้งคู่ยังได้ลงมาเดินเล่นที่ชั้นล่าง นายสี่กัวลี่เองก็ได้บอกว่าไม่มีเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว และที่บ้านไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่ทว่าในช่วงเช้าเวลาตีห้าครึ่งของวันที่ ห้า กรกฎาคม หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาและพบว่าภรรยาได้หายตัวไป หลังจาก สี่สิบ ชั่วโมงต่อมานายซีกัวลี่ก็ได้แจ้งกับลูกสาวคนโตของภรรยาว่าแม่ของเธอได้หายตัวไปแล้ว จนสุดท้ายก็เป็นลูกสาวคนโตและหลานชายของภรรยาเป็นคนโทรแจ้งความ ส่วนทางด้านสามีไม่ได้สนใจเลยว่าภรรยาหายไปไหน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานั้นไม่ปกติ จนมีชาวเน็ตบางคนเสนอความคิดเห็นแนะนำว่าในเวลา สี่สิบ ชั่วโมงตัดเวลาการนอนออกไป แปดถึงเก้า ชั่วโมง ในช่วงเวลาที่เหลือสามีเธอไปทำอะไรอยู่ ยังมีชาวเน็ตบางรายกล่าวอย่างห้วนๆว่าน่าจะทำการตรวจสอบนะว่าที่บ้านของพวกเขามีท่อน้ำทิ้งหรือถังบำบัดน้ำเสียหรือเปล่า ซึ่งในเวลานี้เองทำให้ตำรวจสังเกตเห็นเบาะแสที่สำคัญมาก ในวันที่นางไหลหุยลี่ได้หายตัวไปนั้น ที่บ้านเธอมีการใช้ปริมาณน้ำมากถึง สอง ตัน ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หน่วยเฉพาะกิจได้เริ่มตรวจสอบบ่อบำบัดน้ำเสียในชุมชน ใน ยี่สิบห้า ชั่วโมง ได้ทำการสูบน้ำออกจากบ่อบำบัดน้ำเสียขึ้นมาได้ทั้งหมด สามสิบแปด คันรถ ทางตำรวจได้สวมใส่ชุดป้องกันอย่างมิดชิด ทำการล้างและคัดกรองสิ่งขับถ่าย รวมถึงการสกัดและตรวจสอบของทั้งหมดในพื้นที่ ในที่สุดก็ตรวจพบเนื้อเยื่อมนุษย์ที่น่าสงสัย หลังจากผ่านการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ สามารถยืนยันได้ว่าเนื้อเยื่อของมนุษย์เหล่านี้เป็นของนางไหลหุยลี่ที่หายตัวไป ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นายซีกัวลี่ถูกตำรวจเรียกตัวสอบปากคำในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา และทางตำรวจก็สามารถทำให้เขารับคำสารภาพอย่างรวดเร็ว ซึ่งเบื้องต้นเขาได้สารภาพว่าเนื่องจากเขาไม่พอใจภรรยาเรื่องค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ในเช้าตรู่ของวันที่ ห้า กรกฎาคม เขาจึงได้ใช้หมอนกดทับภรรยาจนเสียชีวิต จากนั้นก็ได้ทำการแยกชิ้นส่วนศพเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วทิ้งลงทางท่อน้ำทิ้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ทางตำรวจหางโจวได้จัดงานแถลงข่าวรายงานผลสรุปเรื่องการตรวจสอบของคดี แต่เพราะอะไรทำไมนายซีกัวลี่จึงต้องฆ่าภรรยาของเขาล่ะ นายซีกัวลี่เกิดที่เมืองจูจี้ เขตอันหัวมณฑลเจ้อเจียง ในประเทศจีน เป็นลูกคนกลางของบ้าน ที่บ้านยังมีพี่ชายหนึ่งคนและน้องชายอีกหนึ่งคน แม่เสียชีวิตตั้งแต่พวกเขายังเด็ก ดังนั้นลูกๆทุกคนจึงได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อเพียงคนเดียวนายซีกัวลี่ได้ออกจากหมู่บ้านในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตอนอายุ สิบเก้า ปี เขาได้เกณฑ์ทหารเข้าร่วมในกองทัพ หลังจากนั้น สาม ปีก็ได้ปลดประจำการทหาร หลังจากออกจากกองทัพแล้ว เขาได้เข้าทำงานในโรงงานแก้ว ซึ่งเขาได้เรียนรู้เรื่องสินค้าโภคภัณฑ์บ้าง ช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นายสีกัวลี่ได้แต่งงานกับนางกวน ซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของเขา หลังจากการแต่งงานแล้ว ทั้งสองได้ให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคน ต่อมานายสีกัวลี่ได้เริ่มทำธุรกิจอาหารสัตว์ และการเพาะพันธุ์เป็ดในเซี่ยงไฮ้ ในต้นปี สองพันสี่ ไข้หวัดนกได้ระบาดในโรงเลี้ยงเป็ด นายสีกัวลี่ได้ช่วยชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง วิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย และช่วยแก้ไขปัญหา และเขายังเคยสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์ สองถึงสาม ครั้ง และแล้วชีวิตสมรสของนายสีกัวลี่และนางกวนก็มีปัญหา มันเริ่มต้นจากที่เขาและนางไหลหุยลี่ได้คบหากัน ซึ่งตอนนั้นนางไหลหุยลี่มีสามีที่ชื่อว่านายหยู ซึ่งทำธุรกิจงานเชื่อมไฟฟ้า ถือได้ว่าสภาพการเงินของครอบครัวค่อนข้างดี แต่หลังจากได้คบหากับนายสีกัวลี่แล้ว เธอยื่นเรื่องฟ้องหย่ากับสามีของเธอ ตามคำให้การของนายหยู นางไหลหุยลี่ และนายสีกัวลี่ ทั้งคู่เคยเป็นคู่รักเก่ากัน เนื่องจากพ่อแม่ของนางไหลหุยลี่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง คนทั้งสองจึงได้เลิกกัน และต่างไปเริ่มต้นมีครอบครัวของตัวเอง จากนั้นไม่กี่ปีต่อมา ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีก ทำให้ถ่านไฟเก่าลุกขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งคนทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกัน โดยยังไม่มีการหย่าร้าง นายหยูได้กล่าวว่าอดีตภรรยาของเขามีการยื่นฟ้องหย่ากับเขาถึงสองครั้ง และเธอยังขู่ว่าถ้าเขาไม่ยอมหย่า เธอจะผลาญสมบัติทั้งหมดของครอบครัว จะกู้เงินนอกระบบโดยให้เขาแบกรับหนี้และใช้หนี้ร่วมกับเธอด้วย เขาเลยคิดว่ามันไม่มีค่าอะไรที่จะต้องทนใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป จนสุดท้ายเขาก็เลยตกลงหย่า แน่นอนว่านี่เป็นเพียงคำให้การของนายหยู ซึ่งยังไม่ได้รับการยอมรับจากทางการ หลังจากที่นางไหลหุยลี่หย่าแล้ว นายสีกัวลี่เองก็พยายามที่จะหย่ากับอดีตภรรยาของเขา ต่อมาในปี สองพันแปด คนทั้งสองก็ได้มีชีวิตครอบครัวใหม่ ในปี สองพันเก้า ฟาร์มเป็ดที่เซี่ยงไฮ้ของนายสีกัวลี่ถูกเวียนคืนที่และต้องทำการรื้อถอน จากนั้นเขาได้ย้ายตามนางไหลหุยลี่ไปใช้ชีวิตที่หางโจว ตามคำให้การของเพื่อนนายสีกัวลี่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สภาพเศรษฐกิจครอบครัวของนายสีกัวลี่ยังอยู่ในเกณฑ์ดี เฉพาะการรื้อถอนฟาร์มเป็ดเพียงอย่างเดียว ก็ได้เงินชดเชยกว่า หนึ่งล้านหยวน นายสีกัวลี่ก็ได้ใช้เงินจำนวนนี้หมดอย่างรวดเร็วโดยการเล่นหุ้น หลังจากนั้นเขาและนางไหลหุยลี่ก็มักจะทะเลาะกันเรื่องขาดทุนจากการเล่นหุ้น ตามคำให้การในชั้นสอบสวน นายสีกัวลี่ได้ยอมรับว่าตัวเองก็มีข้อบกพร่อง เขาได้ยืมเงินภรรยาหลายครั้งเพื่อทำการซื้อขายหุ้น แต่เมื่อเขาถูกปฏิเสธ เขาก็เริ่มเก็บความไม่พอใจไว้ในใจ นอกจากนี้บ้านที่อยู่อาศัยของครอบครัวพวกเขานั้นเป็นเขตชุมชนที่ถูกเวียนคืนที่จากรัฐบาล ซึ่งตอนนี้จะจัดสรรแบ่งตามจำนวนผู้พักอาศัย ซึ่งได้พื้นที่จัดสรร ห้าสิบห้า ตารางเมตรต่อคน ครอบครัวของนายซีกัวลี่ได้บ้านสองหลัง นอกจากหลังที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านที่พักอาศัยของพวกเขา เป็นบ้านหลังเล็กที่มีขนาดพื้นที่ ห้าสิบห้า ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีบ้านหลังใหญ่พื้นที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงตกแต่งใหม่อยู่ แต่เนื่องจากสองสามีภรรยามีปัญหาเรื่องความคิดไม่ตรงกันในเรื่องการตกแต่งบ้าน แต่ก็มีการพูดกันว่าลูกชายที่เกิดกับภรรยาเก่าของเขาถึงวัยที่จะแต่งงานแล้วนายซีกัวลี่อยากจะเก็บบ้านหลังใหญ่ไว้เป็นเรือนหอให้ลูกชาย แต่นางไหลหุยลี่ไม่เห็นด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ปัญหาหลักของความขัดแย้งระหว่างคนทั้งสองคือปัญหาเรื่องเงิน หลังจากนางไหลหุยลี่ได้หายตัวไป เริ่มแรกครอบครัวของเธอก็ได้สงสัยนายซีกัวลี่แล้ว ซึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลมากอยู่แล้วจากการค้นหากล้องวงจรปิดทั้งหมดในชุมชน ไม่มีการพบร่องรอยของนางไหลหุยลี่เลย ซึ่งญาติของเธอคิดว่านางไหลหุยลี่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องจงใจเดินหลบกล้องวงจรปิด ดังนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือนางไหลหุยลี่ไม่ได้ออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำ ในสถานการณ์แบบนี้นายซีกัวลี่มีความน่าสงสัยมากที่สุด หลังจากที่ทางตำรวจได้ระบุว่านายซีกัวลี่เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ ทำให้คดีเก่าอีกคดีหนึ่งได้ถูกพูดถึงเพื่อนสนิทคนหนึ่งของอดีตภรรยาในซีกัวลี่ เธอแซ่หลิว ในปี สองพันสอง ลูกสาวของเธอถูกพบเป็นศพในบ้าน อายุขณะถูกฆาตกรรมคือ สิบหก ปี เธอถูกฆ่าเสียชีวิตในห้องน้ำ มีบาดแผลที่คอด้านขวา ประตูหน้าต่างภายในบ้าน ไม่มีร่องรอยความเสียหายแต่อย่างใด นางหลิวได้เล่าว่าตามผลสรุปการสอบสวนของทางตำรวจในวันเกิดเหตุ มีผู้อาศัยที่อยู่บนชั้น ห้า ช่วงเวลาระหว่างบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นเขาได้เห็นคนที่มีรูปร่างสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นผู้ชายร่างผอมและสูง ได้เดินออกมาจากบ้านของนางหลิว ซึ่งนางหลิวสงสัยว่าคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกับนายสีกัวลี่ไหม เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มทำการสอบสวนใหม่อีกครั้ง แต่ยังคงต้องรอผลการสอบสวนเพิ่มเติม ในกรณีของคดีนี้ ลูกสาวคนเล็กของนายสีกัวลี่ และนางไหลหุยลี่ น่าจะเป็นผู้ที่โชคร้ายที่สุด เธอไม่เพียงแค่สูญเสียแม่ เธอยังต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายว่าพ่อนั้นทำร้ายแม่ ตอนนี้ลูกสาวคนเล็กได้ย้ายไปอยู่บ้านป้าชั่วคราว ญาติญาติบอกกับเธอเพียงแค่ว่าแม่ของเธอได้จากไปแล้ว แต่ยังไม่ได้บอกเรื่องที่ว่าผู้ต้องสงสัยหลักในคดีก็คือพ่อของเธอนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาวน้อยผู้สูญเสียพ่อแม่ในชั่วข้ามคืน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเธอ หรือคนในสังคม ควรจะให้ความรักและเอาใจใส่เธอมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ต้องขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ